เงา
First blood.
เรียบร้อย <coughs> สวัสดีคนดูด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระทืบไลค์ให้หน่อยนะครับ
First blood.
เรียบร้อย แตกหนึ่ง <coughs> เอ้ามาจากกดไลค์กดไม่ทัน เขามาเอาคืนแล้วครับ เขามาเอาคืนพี่แล้ว <coughs>
First blood.
เออ
First blood.
เรียบร้อย ไม่ต้องอ่อนให้พี่นะ เอาจริงเลย เอาจริงเลย รู้นะว่าอ่อนให้พี่
Okay.
เห็นพี่เล่นอ่อนหน่อยก็อ่อนให้พี่ โอ้โห กดไลค์ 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 เล่นได้หมดเลย จบเกมนี้ออกไปเปิดเลขทีมเล่นดีกว่า
Okay.
เอ้า พี่โดนอะไร โอ้โหไอ้วอ
First blood.
ฟุกอีกแล้ว <coughs> กินข้าวกันหรือยังครับ กินข้าวด้วยนะ อย่าเล่นแต่เกมนะ เจ็บท้องนะ
Okay.
เดี๋ยวพี่ กินอยู่ กินยังไม่เสร็จเลยเนี่ย เอ้า แล้วพี่ไปตั้งทำไมทั้งล่างเนี่ย เอ้า
First blood.
เรียบร้อย
First blood.
พี่หิวข้าว ขออนุญาตกินข้าวก่อนนิดนึง หัวแคนไปที่แคนยังไงเนาะเก็บพี่ไป 7-3 เอาเรื่อง แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ นี่เฉียวหูไปนิดนึง
First blood.
พี่ผมขอเพชร ได้ไหมนะครับอุ้ย ให้พี่เก็บไว้หน่อย <coughs> ผมจะซื้อโคโน่ อุ้ยเก็บตังค์เก็บตังค์พี่ก็ไม่มีตังค์เติมอะไรขนาดนั้น มานี่มานี่วัยรุ่นเรามาบวกกันตรงนี้ โอ้ยไม่โดนโอ้โห อุ้ยปืนลูดก็มา แอบมองเธออยู่ นะจ๊ะอุ้ย ปืนลูดปืนลูด อุ้ย โอ้
First blood.
<coughs> นะครับพี่จะแบกแรงเพื่อนโอ้โห พี่ก็ยังเก็บตังค์เติมมาเลยเนี่ย